สวัสดีมีเงินล้านกับผมผู้หมวดอู๋รู้ทางรวยครับพี่น้องครับ วิธีเพิ่มรายได้อีกช่องทางหนึ่ง ก็คือพี่ๆน้องๆกันเลยครับ ง่ายนิดเดียวสำหรับหลายๆคน ก็คือการอุดรูรั่ว รูรั่วอิหยังผู้หมวด รูรั่วอีหยัง ค่าใช้จ่าย ตื่นเช้ามา พี่น้องอาบน้ำ ถูสบู่ แปรงฟัน ใช่ไหม <coughs> เคยคิดไหมครับว่า เวลาเราแปรงฟันเนี่ย ยาสีฟันเนี่ย ซื้อมาไหม ซื้อหรือผลิตเอง ถ้าคนผลิตเองสุดยอดเลย ยาสระผมล่ะ ซื้อมาหรือผลิตเอง ถ้าผลิตเองก็สุดยอด ถ้าพี่น้องผลิตเอง ผลิตยาสีฟันเอง ผลิตยาสระผมเอง ผลิตสบู่เอง นั่นแสดงว่าพี่น้องสุดยอดมาก แต่ถ้าพี่น้องไม่ผลิตเองล่ะ สบู่ ยาสีฟัน ทุกสิ่งทุกอย่าง ค่าซักผง ค่าซักผ้า นู่นนั่นนี่ แล้วทำไง พี่น้องมีสมุดใช่ไหมครับ จดเลยครับ ซื้อน้ำยาซักผ้าเท่าไหร่ น้ำมันพืช มาทอดมาอะไรต่างๆ เยอะแยะ พี่น้องต้องจดนะครับ จด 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 จดไว้ จดไว้ แล้วดูดิ คำนวณดิว่าเดือนหนึ่งใช้ไปเท่าไหร่ พออันไหนที่มันจำเป็น ติ๊ก อันไหนไม่จำเป็น นั่นแหละคือการอุดรูรั่ว เมื่ออุดแล้วเป็นไงครับ รายได้พี่น้องก็เลยต้องเพิ่มขึ้น เพิ่มยังไง บางคนบ่เข้าใจ เอ้า <laughs> พี่น้องได้เงินเดือนมาเท่าไหร่ อ้าว เงินเดือน 30,000 40,000 เนาะ ทีนี้งานเดือน 30,000 40,000 ทำไง ถ้าเอาไปใช้หนี้หมด จะอยู่กินยังไง เราก็ต้องแบ่งครับ อ้าว อันนี้ไว้จ่ายในครัวเรือนนะ เอาไปเท่าไหร่ ไอ้นี้ไว้ใช้หนี้นะ เท่าไหร่ อันนี้เอาไปฝังดินนะ เท่าไหร่ อันนี้เอาไปทิ้งน้ำเท่าไหร่ อันนี้เอาไปให้ศัตรูเท่าไหร่ พี่น้องต้องจดครับ จด ถ้าไม่จดเองครับ ลืม จดไว้ครับ <coughs> พี่น้องจดไว้ จดไว้ มีสมุด มีปากกาจดไว้เลย นั่นแหละ มันจะได้รู้ว่า โอเคว่า แต่ละเดือนอันไหนที่เราจำเป็น อันไหนที่ไม่จำเป็น ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าเน็ตเนี่ยจำเป็นอยู่แล้ว อันไหนไม่จำเป็นล่ะ เสื้อผ้าเราต้องซื้อทุกวันไหม ไม่ครับ ลองนึกดู เสื้อผ้า หรืออะไรต่างๆ หรืออาหารต่างๆ ที่พี่น้องลองคิดดูนะครับ ว่าอันไหนจำเป็น อันไหนไม่จำเป็น ผู้หมวดสิอยู่สิกินยังบ่พออยู่พอกินแล้วมันสิเฮ็ดได้จั่งใด อยู่ที่ความคิดเราครับ เราคิดว่าอันไหนจำเป็นไม่จำเป็นเราลองจดไว้ก่อน จดไว้เลย กระดาษนั่นนู่นนี่ จดไว้เลยครับ พอจดแล้วมันจะได้มองเห็นไง ว่าอันนี้จำเป็นไหมอันนี้ไม่จำเป็นไหมนั่นแหละก็คือวิธีอุดรูรั่ว ถ้าเราจดเราจะรู้ว่าอันไหนจำเป็น อันไหนไม่จำเป็น ถ้าเราไม่จดไปลืมครับเอามือนั้นไปอันนี้อันนั้นนี่เขาเรียกบางคนอารมณ์พาไป ไปเจอโอ้ยอันนั้นก็อยากอันนี้ก็กินอันนั้นก็ได้จ่ายกันหน้าจ่ายกันหน้าเอาพอไปเปิดดู TikTok เขาไปเจอในโฆษณาไปเจอเฟซไปเจอไลน์โฆษณาโอ้เอาละซื้อนั่นซื้อนี่ไปครับ พอซื้อไปเสร็จเอ๊ะแล้วสิ่งที่กูซื้อไปล่ะ ได้ใช้ประโยชน์ไหมไม่ครับกลายไปแล้ว กลายเป็นขยะกองเต็มบ้านอยู่พี่น้องครับ นะ อย่าลืมนะครับ วิธีเพิ่มรายได้อีกหนึ่งช่องทางก็คือพี่น้องอุดรูรั่ว โดยการจดบันทึก จดบันทึกไว้อันไหนจำเป็น อันไหนไม่จำเป็นพี่น้องก็สามารถดำเนินการได้ตัวเอง ไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นบอก อันนี้ช่วยกันบอกกันนะครับ ขอบคุณครับพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูวันนี้ ขอบคุณหลายๆคนที่กดไลค์กดแชร์ให้ จงโชคดี มีเงินล้าน จะอยู่ในบ้าน หรือออกจากบ้าน ให้เงินล้านไหลเข้ากระเป๋า ทุกๆท่าน ทุกๆคน สวัสดีครับ <laughs>